ที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเขาบอกมีวัยรุ่นสุดกร่างนะฮะจำนวนเนี่ยนับ10คนเลยขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยตามไล่ล่าคู่อริแล้วระหว่างทางเขาบอกว่าไปเจอจุดสกัดยาเสพติดของทหารปรากฏว่าวัยรุ่นพวกนี้มันไม่กลัวทหารนะมันมีการเนี่ยปาระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ทหารด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยคุณผู้ชม
มันคิดมันอะไรมันนี่แหละ
ไป ไปรอมัน
ไปรอมาดิ
เขาเจ้ามีปืนนำ
อันนี้ภาพเมื่อคืนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่3กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจทหารพราน2103อำเภอท่าอูเทนได้ตั้งจุดสกัดปราบปรามยาเสพติดนะฮะที่บริเวณบ้านโคกนาดีตำบลนาขมิ้นอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมฮะ ในระหว่างที่มีการตรวจค้นและตรวจปัสสาวะผู้ต้องสงสัยเครือข่ายยาเสพติด ก็ได้มีเยาวชนชาย2คนอายุระหว่าง 15-18 ปีขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเข้ามาขอความช่วยเหลือโดยบอกว่าเนี่ยมีแก๊งวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยตามไล่ล่าและพยายามจะทำร้ายผมมีอาวุธครบมือทั้งปืนทั้งระเบิดปิงปองนะครับ ถัดจากนั้นนะไม่ถึง2นาทีก็ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่น อายุประมาณ 15-18 ปีขี่รถจักรยานยนต์ตามไล่ล่าคู่อริโดยมากันนะทั้งหมดประมาณ 4-5 คันจำนวนรวมเกือบ10คนนะครับพอเห็นเจ้าหน้าที่ทหารที่บริเวณจุดสกัดจึงได้พยายามปาระเบิดปิงปองและยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการยิงปืนขึ้นฟ้าโต้ตอบนะฮะ จากนั้นฝ่ายวัยรุ่นก็พากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะครับ โดยในช่วงที่เกิดเหตุครับได้มีชาวบ้าน นำ ภาพกล้องวงจรปิดนะครับ ตอนที่วัยรุ่นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยมาสร้างความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ไล่ตามคู่อริแล้วก็มีการยิงปืนปาระเบิดปิงปองในหมู่บ้านนะฮะเป็นที่หวาดผวาของชาวบ้านแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดของชาวบ้านในพื้นที่นะฮะเอามาให้ผู้สื่อข่าวดูเอาเดี๋ยวดูคลิปนี้หน่อย นี่นะครับโอ้โหเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเนี่ยอุกอาจนะฮะคือกลุ่มวัยรุ่นนะครับ มีอาวุธครบมือนะ ทีนี้ก็อยากจะเรียกร้องให้ตำรวจหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงนะครับปราบปรามอย่างจริงจังแล้วก็เนี่ยผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องร่วมรับผิดชอบในการที่จะสอดส่องดูแลลูกหลานตัวเองนะ เห็นบอกว่าล่าสุดเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จับกุมกลุ่มวัยรุ่นได้ประมาณ5คนอายุระหว่าง 15-18 ปีโดยพบว่ามีปืนไทยประดิษฐ์รวมไปถึงระเบิดปิงปองและได้มีการควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.พลสวรรค์ดำเนินคดีตามกฎหมายฮะ พวกวัยรุ่นก็อ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยทำไปด้วยความคึกคะนองนะครับนี่ยังดีว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนี่นะครับ